กำลังลงไปค่ะ อุ้ย พุ้นจะ ทางพุ้นก็ภูเขา อุ้ย วิวดี วิวสวย ทางมันก็สิซิกแซกแหน่จักหน่อยค่ะ ต้องใส่ความระมัดระวังค่ะ ช่วงนี้ อุ้ย แม่น้ำ ตามไปติดๆ เลยค่ะมื้อนี้ เที่ยวอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ก็เป็นเขตชุมชนค่ะ เขาเจ้าก็มาเที่ยวคือกันบ่ เรือนไทยพี่น้อง จะได้เด้จักหลัง เอาไว้เฮือนเด้ อ้าว หานี่มาฟังทางนี้ ลุ้นๆ กันพี่น้อง เป็นแนวใดเนาะ บ่เคยมาจักเทื่อ น้ำบือๆ อยู่เขาว่าซั่น แขกไปไทยมาพี่น้อง ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว เออ รถหยังซะมาหลายแท้ <laughs> เขาก็มาเที่ยวมาชมวิวค่ะ อุ้ย พี่น้อง เขาเจ้าก็มาเที่ยวคือกันค่ะ ไง โอ้ย โอ้ แก่งพิสมัยค่ะ รีเวอร์ไซด์ ผาแต้มแอนด์แก่งพิสมัยรีเวอร์ไซด์พี่น้อง หัวสั่นดอกแดก พี่น้อง โอ้ย ปูนปูนปูน ความทรงจำคาเฟ่พะนะวะ ความทรงจำคาเฟ่นี่เป็นจั่งใดน้อ มาแล้วแบบว่ามันสิอยู่ในความทรงจำเฮาตลอดจั่งซี้บ่น้อ ฮอดแล้วพี่น้องค่ะ ความทรงจำคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยก็สิพาพี่น้องเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ค่ะ มื้อนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งก็แล้วกันค่ะ ที่ปุ๋ยพาพี่น้องเฮาได้มาชมความงามนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งที่ 3 ก็แล้วกันค่ะ จากที่พาไปสามหม่องมานะคะ
มีข้างบนด้วย
วิวดีวิวสวยค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องได้มาชมความงาม รถก็จอดเรียงรายค่ะพี่น้องมาแต่หลายหม่องหลายแจค่ะ
อันนี้ไงความทรงจำ พ่อเราล้างมือ
ค่ะ วิวค่ะพี่น้อง โอ้ย วิวดีวิวสวยค่ะ ติดกับแม่น้ำ แม่น้ำโขงพี่น้อง ค่ะ ด้านหลังก็เป็น หินผานะคะ น้ำมันลดค่ะช่วงนี้ โอ้ย วิวดีวิวสวยค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ความทรงจำคาเฟ่นะคะ ที่อำเภอโขงเจียม คนเยอะมากเลยค่ะ เรามาตรงกับวันหยุดนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องสิพาไปเที่ยวค่ะ วิวดีค่ะเบิ่งแหน่ บู๊ย คนมาหลายค่ะมื้อนี้ อิหยังเกาะอิหยังเกาะคาเฟ่คาเฟ่ <laughs> โอ้
ความทรงจำคาเฟ่
ความทรงจำคาเฟ่ค่ะ
ขึ้นไปห้องบนได้แล้ว
ดีๆค่ะ
ถึงตลาดบ้านน้ำน่านแล้ว ตลาดบ้านน้ำน่านอยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยวน้องสิพาไปเที่ยวค่ะ หอมบักพร้าวน้ำหอมก็เป็นตาแซ่บแท้ <laughs> ถ่ายหม้องใดเรา โอ้นั่นอันนั้นเป็นห้องพักบ่
แม่น
คู่รักค่ะ วิวดีค่ะ วิวดีบรรยากาศดี แก่งพิสมัย โอ้ แก่ง ไปเรา ขึ้นไปข้างบนค่ะพี่น้องสิพาขึ้นไปข้างบน ไปซิมกาแฟมันก่อนนะ ไปซิม น้ำเย็นๆมันก่อนเดี๋ยว ให้น้องย่างก่อน โอ้ ต้องไปสั่งมาทางหน้านี่ ใส่กาแฟสั่งอยู่ไส คนละหม้องบ่ หม้องนี้คือบ่เห็น อาหาร กาแฟ ลูกกินหยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนค่ะ ทุกกรรมทุกฝ่ายค่ะ ค่ะมื้อนี้ปุ๋ยพามาเที่ยวชมนะคะ แก่งพิสมัยค่ะ ซึ่งเป็นบรรยากาศ กินลมชมวิวเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงวันหยุดค่ะ พี่น้องเราได้มา เที่ยวชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามนะคะ ริมเม่น้ำโขงค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ มีโขดหินพร้อม มีแม่น้ำ มีวิวสวยๆ มีบ้านพักนะคะ มีรีสอร์ทสำหรับผู้ใดที่ไปมา บ้านไกลนะคะ สามารถมาพักนี้ได้ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวอีก หม้องหนึ่งที่ถือว่าสำคัญในจังหวัดอุบลราชธานีอีก บ่อนหนึ่งก็แล้วกันค่ะพี่น้อง เชิญชมบรรยากาศนะคะ ปุ๋ยก็ดีใจหลายค่ะได้พาพี่น้องมาเที่ยวชมนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟค่ะพี่น้อง กาแฟ โอ้ยพี่น้อง พะนะพะนะพะนะ วิวดีวิวสวยค่ะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับมากินข้าวกินอาหารนะคะ มีอาหารตามสั่งมากมายค่ะ พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บกิน <laughs> ชาเย็นเย็นเย็นเนาะกับบรรยากาศดีๆนะคะ เดี๋ยวพี่น้องชนแก้วชนแก้วว้าย โอ้ยเย็นเย็นเย็น ความทรงจำคาเฟ่ค่ะซึ่งเดี๋ยวมาหมองนี้ก็ถือว่าเป็นความทรงจำไปไสมาไสก็สิคิดพ้อนะคะ ความทรงจำดีๆที่เคยมา ความทรงจำคาเฟ่ สุดยอดค่ะสุดยอด จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อค่ะ ช่องปุ๋ยปทุมราช Channel เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อมานะขวัญนะรวยนะพี่น้องพี่น้องจัดไป จบด้วยบรรยากาศที่สวยงามนะคะค่ะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องปุ๋ยปทุมราช Channel นำเด้อพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ ค่ะกำลังเดินทางเมือค่ะ จั่งพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง ในคลิปต่อไปเด้อนางเด้อสวัสดีค่ะ อ้อ เมือบ้านก่อนพี่น้อง